มี FC ขอให้นิดนวดหน้าให้ดูนะคะ วิธีนวดหน้าตัวเอง วิธียกกล้ามเนื้อตัวเอง วันนี้นิดตื่นเช้าค่ะ ก็เลยรีวิวให้หน่อยเพราะมีเวลา ค่ะนี่จะใช้ครีมตัวบำรุงของนิดนะคะ ตัวผสมของนิดนะคะวัสลีน oil นะคะ การนวดหน้าตัวเองนะคะ คุณต้องยกค่ะนะคะ เลื่อนหน้าอกของคุณนะคะ เลื่อนนะคะ แต่ถ้านิด ยกเองนี่ก็คือจะโป๊เลยค่ะนะคะ ก็จะยกเลื่อนพอเลื่อนเสร็จเรียบร้อยเราค่อยๆลันขึ้นมาจากตรงนี้ค่ะ เห็นไหมคะ ความย่นของคอ ดันมา ดันมา ของนิดอะมันนวดแทบทุกวัน มันก็เลยลันได้หน่อยเดียวเห็นไหมคะ ความหลัง ค่ะ ดันมาค่ะ เห็นไหมคะ ดีใจนะคะ ที่คุณชอบศาสตร์ดูแลตัวเองแบบวิธีบ้านๆค่ะนะคะ โดยที่ งบประมาณของการใช้ชีวิตของเรามันไม่เท่ากันเนาะบางคนก็บอกว่า ไปเย็บเลยไปศัลยกรรมเลยไปหาหมอเลยก็เสร็จเมื่อหมดเรื่อง ต้นทุนของแต่ละคนไม่เท่ากันเนาะคนดีเนาะไม่บูลลี่นิดนะคะ คนดีบางทีนี่ก็มีอารมณ์เหมือนกัน เวลาคุณ คอมเมนต์เข้ามาแรงๆอะค่ะนะคะ ใจใครใจมันเนาะใจเขาใจเราอย่าไป ทำร้ายจิตใจคนอื่นนะคะ ขอร้องเถอะ ค่ะนะคะ ความเหนียงค่ะ เห็นไหมคะนิ้วโป้ง ดันไปค่ะนะคะ กดความร่องน้ำหมากไปด้วยค่ะแล้วบิดมือ เด่นน้ำเหลืองเสียลงมาด้านนี้ค่ะนะคะเอามือนี้ช่วยจกเห็นไหมคะ เหนียงค่ะนะคะร่องน้ำหมากดันไปค่ะ นะคะ เด่นน้ำเหลืองเสียลงมาที่ไหปลาร้าค่ะเอามือนี้ช่วยค่ะนะคะนี่จะทำไวๆแล้วนะคะ ค่ะ ร่องแก้มกับถุงใต้ตาแล้วก็ขยี้หัวคิ้วด้วยนะคะ ขยี้ร่อง11ด้วยค่ะ กดไปค่ะนะคะ ยก เอามือนี้ช่วยยกสูง ปาดน้ำเหลืองเสียค่ะ อันนี้ก็เหมือนกัน ลันขึ้นมาค่ะนะคะลันขึ้นมาลันหนังค่ะ เห็นไหมคะ ลันหนังขึ้นมา มือนี้โอ้ ค่ะ ความเหนียงไปท้ายๆค่ะนะคะ ความเหนียงความคอไปท้ายๆค่ะ ค่ะ ความเหนียงไปท้ายๆค่ะ แล้วก็ ล่องน้ำหมากกับความเหนียงดันไปค่ะนะคะ ดันไปค่ะเอามือนี้ช่วยเห็นไหมคะ ปาดน้ำเหลืองเสียค่ะเอามือนี้ช่วย ดันขึ้นไปค่ะ เด่นน้ำเหลืองเสียมาไหปลาร้าเอามือนี้ช่วยเห็นไหมคะ ค่ะ แล้วก็ นะคะร่อง11ค่ะ ถุงใต้ตานะคะ ความร่องแก้มร่องน้ำหมากดันไปค่ะ สูงนิดนึง เอามือตีช่วย เห็นไหมคะ เด่นน้ำเหลืองเสียด้วยค่ะ เอานิ้วมือนี้ช่วย เห็นไหมคะ ค่ะ ถ้าไม่ถนัดโอบนะคะคนดีไม่ถนัดโอบก็ นิ้วโป้งกดข้างล่างค่ะนะคะ นิ้วกลางขยี้หัวตาแล้วก็ปั้นดั้งด้วยเห็นไหมคะ ดันไปค่ะดันหนังนะคะรันหนังพี่นิดทำไมทำแรงหนังพี่นิดเที่ยวค่ะนะคะถ้าทำเบาไม่ได้เห็นผลอะไรเลยนะคะ เดนน้ำเหลืองเสียลงมา ค่ะยกความเหนียงค่ะไล่ไป ไล่ไป แล้วก็ค่อยรันหนังค่ะนะคะ ค่ะ ไม่ต้องแพทเทิร์นท่านิดนะคะคุณจินตนาการตัวคุณเองเลยว่าทำแบบไหนแล้วคุณมีความสุขแล้วทำแบบไหนงานออกมาดีนะคะ ประมาณนี้ค่ะนะคะ ส่วนรอบดวงตานี่จะใช้ เซตนี้ค่ะนะคะวัสลีน oil นะคะแล้วน้ำผึ้งนวดรอบดวงตาต่างหากค่ะนวดรอบดวงตา อย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ ทำเบาๆทำเบาๆไม่ให้ มีถุงใต้ตาไม่ให้ความหนังตามันหย่อนคล้อยแล้วก็ไม่มีตีนกาค่ะนะคะวิธีนี้ช่วยคุณได้เยอะค่ะนะคะ ทาลงครีมเสร็จเรียบร้อยนี่กลัวเหนียวนะคะนี่จะไม่ล้างออกนะคะนี่จะใช้แป้งฝุ่น ค่ะ ใช้แป้งฝุ่นทาทับไป แค่นี้ค่ะก็ไม่เหนียวแล้ว ก็ไปสวดมนต์ได้อย่างสบายหน้า ขอบคุณนะคะที่เชื่อมั่นและศรัทธาในเทคนิคของภูมิปัญญาชาวบ้านของนิดค่ะ